สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Divine Channel ของเรานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำ random กันกับหัวข้อที่ว่า พลังงานของผู้รู้ผู้ตื่นและผู้เบิกบานค่ะ ไปดูกันนะคะว่าพลังงานนี้ใช่ตัวตนของคุณไหม ใครกำลังฝึกสมาธิอยู่ ใครกำลังเข้ามา ในสายธรรมะในสายที่เราอยากจะหลุดพ้นนะคะ จากความทุกข์ อยากจะเป็นผู้รู้ผู้ตื่นและผู้เบิกบาน ลองไปดูพลังงานนี้นะคะว่าใช่พลังงานของคุณไหม แล้ววันหนึ่งถ้าคุณเป็นคนนี้แล้วนะคะ เป็นผู้รู้และผู้ตื่นผู้เบิกบานแล้วเนี่ย พลังงานของคุณจะเป็นอย่างไร ให้ไพ่มาตอบคำถามคุณนะคะ ให้ไพ่มา ไขข้อข้องใจให้คุณก็ได้ค่ะ ว่าใช่คุณหรือเปล่า ไปดูนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับตัวตนของคุณบ้าง ในปัจจุบัน คุณได้ไพ่10ดาบ Two of Cups Seven of Pentacles พลังงานของคุณนะคะ แล้วก็ได้ไพ่ Queen of Pentacles ค่ะ แต่ว่า Queen of Pentacles ใบนี้นะคะ โอ้ <laughs> มหัศจรรย์มาก คือจริงๆ Queen of Pentacles ใบนี้ค่ะ คือรูปภาพของไพ่ใบนี้มันจะเป็นรูปภาพท่อนบนเนี่ยจะชัดเจนนะคะ แต่บางทีทาง YouTube เนี่ยบางทีเนี่ยถ้ามีภาพที่บางทีเนี่ยมันเปิดเผยไม่ได้เนาะเอาเป็นว่ามันออกสื่อไม่ได้ก็แล้วกัน เราก็ไม่สามารถที่จะเปิดหน้าไพ่ได้ แต่ขอให้คุณรู้ว่าภาพนี้คือ Queen of Pentacles และเราได้เตรียมอันนี้ไว้ซึ่งมันเป็นอะไรที่ ไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญแน่นอนนะคะ เมื่อกี้นี้เราใช้ไพ่สำรับนี้เล็กๆ แล้วก็มาสับเอาไว้ แล้วก็ ถ้าไพ่ใบไหนใบใหญ่นะคะ คือถ้าเป็นภาพที่ไม่สามารถออกสื่อได้เนี่ย เราก็จะเอาไพ่เนี่ยมาปิด แล้วเราก็จะมาอ่านความหมายด้วย แต่บังเอิญจริงๆ ถามว่าบังเอิญไหม มันไม่น่าจะใช่เรื่องบังเอิญหรอกค่ะ เพราะว่าเราก็ได้เปิดไพ่ใบนี้ หยิบไพ่มา แล้วเราก็มาปิดกับไพ่ใบนี้ แล้วก็ มันก็เป็นความหมายของ Queen of Pentacles คือเป็นไพ่ใบเดียวกันเลย คุณว่าแปลกไหมจริงๆนะคะ เป็นอะไรที่มหัศจรรย์จริงๆค่ะ รู้สึกแบบนั้นเลยนะ ไม่บังเอิญแน่นอนค่ะ อะไรจะเจาะจงเหมาะเหม็งได้ขนาดนี้ และก็บอกได้เลยนะคะว่าไม่ได้เตรียมการเอาไว้จริงๆค่ะ เราแบบวางไว้อย่างนี้เลยเนาะ วางไว้อย่างนี้เลยนะคะ เพราะบางทีเนี่ยรูปไพ่เนี่ยแต่ละสำรับเนี่ยมันบางรูปก็จะออกสื่อไม่ได้ ไปดูกันต่อเลยค่ะ คุณได้ไพ่9ดาบ ขออีกหนึ่งใบนะคะกับพลังงานของคุณ ได้ไพ่ Queen of Cups คุณได้ไพ่10ดาบนะคะ พลังงานของคุณใบแรกเลยเนี่ยคือต้องบอกว่า ก่อนที่คุณจะเป็นผู้รู้ ผู้ตื่นและผู้เบิกบานได้นั้นนะคะ คุณต้องยอมรับให้ได้ว่า คุณจะต้องเจอปัญหา108ทุกสิ่งอย่างนะ10ดาบหลายอย่างเลย เป็นไพ่ที่ ปัญหาและอุปสรรคเยอะที่สุดสำหรับในไพ่78ใบนี้นะคะ คือใบที่แบบ อุปสรรคหนักหนาสาหัสกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นคุณต้องรับให้ได้ การรับปัญหาและอุปสรรคตรงนี้นะคะ ความผิดหวังความเจ็บปวด หรือชีวิตที่มันล้มเหลว การงานหน้าที่การงานล้มเหลว ความลับล้มเหลว แม้กระทั่งในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ มันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องรับมือให้ได้ มันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องผ่านมันให้ได้ เพราะอะไรคะ เพราะว่ากว่าที่คุณจะเป็นผู้รู้ได้นั้น คุณต้องผ่านบททดสอบ ทุกสิ่งอย่าง เอาเป็นว่าทุกสิ่งอย่างก็แล้วกัน ทุกสุดๆ อุปสรรคสุดๆ บางครั้งก็ปัญหาสุขภาพสุดๆ ความรักก็ล้มเหลวสุดๆ การงานก็เจอสุดๆ นะคะ แต่คุณต้องยอมรับมันให้ได้นะ คุณจะได้เป็นผู้รู้นะคะ ในลำดับอันดับแรกเลยนะคะ Two of Cups ขึ้นมาออกมาบอกว่า สำหรับไพ่ใบนี้นะ คุณจะต้องเจอกับเรื่องสถานการณ์ที่คุณจะต้องตัด และไม่ยึดติด เป็นเรื่องราวของความรู้สึกในเรื่องราวของความรัก คุณก็ต้องตัดให้ได้ เหมือนพระพุทธเจ้านะคะ ที่ต้องสละทุกอย่างแม้กระทั่งในเรื่องของความรักครอบครัว คุณก็เช่นเดียวกัน นะ เห็นไหมคะ นี่คือการตัด นี่คือการปลง คุณจะต้องตัดให้ได้ ปลงให้ได้ คุณจะต้องไม่ทุกข์กับความรักและยึดติดกับความรักในชีวิตคู่ คุณจะทำได้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ถ้าคุณอยากจะเป็นพลังงานของผู้รู้ ผู้ตื่นและผู้เบิกบาน บางครั้งในชีวิตของคุณ คุณอาจจะต้องตัดเพื่อที่จะต้องเรียนรู้ นั่นหมายถึงว่า มาบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ได้หมายความว่า จะไม่มีความรักตลอดไปนะ แต่ตรงนี้อาจจะหมายถึงคุณต้องผ่านเรื่อง เหมือนกับ ยอมที่จะห่างไกลจากความรัก ยอมที่จะ ฝึกแล้วก็ปฏิบัติ คุณต้องทำใจให้ได้ สมมติคุณรักใครสักคนหนึ่งมากๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แต่ถ้าคุณอยากจะเป็นผู้รู้ คุณอาจจะต้องเข้าไปบวช คุณจะต้องบวช ผู้ชายก็ต้องบวช ผู้หญิงก็เหมือนกันค่ะ จากการถือศีลการที่คุณจะต้องปฏิบัติเนี่ยค่ะ คุณจะต้องอยู่ห่างไกลจากคนที่คุณรัก คุณจะต้องปลงตรงนี้ให้ได้ คุณจะต้องปล่อยวาง คุณจะต้องละให้ได้ คุณจะต้องไม่คิดว่าถ้าคุณบวช หรือถ้าคุณปฏิบัติ คนที่คุณรัก เขาจะรอคุณได้ไหม เขาจะ อะไรบาบาบาที่คุณจะคิดนั้น มันคือสิ่งที่คุณยึดติด เพราะฉะนั้นคุณก็จะปลงไม่ได้ แต่ถ้าคุณละจากตรงนี้ได้ แน่นอนค่ะ energy ของคุณมาแล้วนะ ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้รู้ อันนี้ก็น่าจะเป็นผู้รู้ก่อนนะ ในเรื่องของ7เหรียญ ในเรื่องของการเงินการทอง คุณละในเรื่องของความโลภได้ไหม จริงๆ คือต้องบอกว่าคนเราเนี่ยเรื่องของการเงินเนี่ยมันมีอิทธิพลนะคะ มีอิทธิพลแล้วก็มีความสำคัญกับชีวิตของเรามากๆ เราปฏิเสธไม่ได้นะว่าคนเราเนี่ยถ้าไม่มีเงินชีวิตก็ทุกข์ แต่สำหรับคุณนั้น คุณสามารถที่จะบอกตัวเองได้ไหมว่า คุณมีเท่าที่มี คุณรู้จักพอเท่าที่พอ คือไม่ละโมบจนเกินไป แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องไม่มีนะ คุณมีนะ คุณมีในส่วนหนึ่งที่คุณสามารถที่จะรู้จักคำว่า เรามีเท่านี้ เราได้เท่านี้ เราก็พอแล้ว บางคนบางทีเนี่ย พอได้เท่านี้ สมมติว่ามีเงินเดือน 20,000 ก็ยังไม่พอ ก็ยังอยากได้ เอ้ย ถ้าเงินเดือนฉันสัก 30,000 หรือ 40,000 คงจะดี พอขยับขึ้นไปเงินเดือน 40,000 ฉันก็อยากจะมีเงินเดือนสัก 60,000 นะ หรือ 70,000 เนี่ย โอ้โห น่าจะชีวิตน่าจะ perfect เนี่ย พอละ พอ 70,000 จริงๆ ในระดับหนึ่ง โอ้โห มันก็อยากจะมี100,000 อย่างเงี้ยค่ะ ถึงจะเพียงพอ มันก็จะความคิดความอยากได้มันก็โตขึ้น โตขึ้น ใหญ่ขึ้น นั่นแหละค่ะ แต่คุณสามารถเป็นคนที่ สมมติว่าคุณรู้สึกว่า เงินเดือนที่หรือรายได้ที่ 50,000 คุณพอไหม คุณมีความสุขกับเงินเดือน 50,000 ของคุณไหม ถ้าคุณทำได้ นั่นแหละค่ะ หมายถึงคุณกำลังจะเป็นผู้รู้แล้ว หรือว่าคุณอาจจะได้รับคำว่าเป็นผู้รู้แล้วนะคะ และไพ่ Queen of Pentacles ค่ะ สำหรับไพ่ใบนี้นะคะ Queen of Pentacles of Queen of Pentacles Double Queen of Pentacles เลย คุณสามารถเป็นคนที่รู้จักพิจารณาได้ไหมนะคะ พิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างทุกเรื่องในชีวิตด้วยความเข้าใจ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ คุณสามารถที่จะมีสติ แล้วก็มองเรื่องบางเรื่องด้วยใช้พิจารณาว่าอันนี้มันคืออะไร เหตุมาจากอะไร ผลเป็นอะไรถึงได้เกิดขึ้นแบบนี้ แล้วคุณจะทำมันจะทำให้คุณได้เป็นผู้รู้ แล้วก็มันจะกลายเป็นผู้ตื่นได้ไหม เดี๋ยวเราต้องมาเปิดไพ่อีกนะคะ แต่อันเนี้ยบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณเนี่ย คุณต้องรู้จักคิด รู้จักพิจารณา บางครั้งเนี่ยสิ่งบางสิ่งที่เราพิจารณาได้เนี่ย เราจะเข้าใจถึงเหตุและผล เข้าใจชีวิตมากขึ้น เราต้องรู้จักพิจารณา เหมือนเราทานอาหารนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างนะ จริงๆทุกเรื่องอะเราสามารถพิจารณาได้หมดเลยชีวิตเราอะ สมมติว่าเรื่องอาหารเนี่ย สมมติว่าเราทานกำลังทานเนื้ออยู่อะ สเต็ก โอ้โห แบบชิ้นแบบน่าทานมากๆ หอมกรุ่น ถ้าคนเรานะ สามารถที่จะพิจารณานะ คุณจะรู้ว่าเนื้อชิ้นเนี้ยมาจากอะไร มาจากชีวิตหนึ่ง ชีวิตนั้นต้องสละ กว่าที่จะมาเป็นเนื้อจานโปรดให้กับเราเนี่ย เขาคงต้องทุกข์ทรมานกับการถูกฆ่า ทุกคน ทุกสรรพสัตว์เขาก็รักชีวิตของเขา บางครั้ง ถ้าเราเข้าใจว่าบางทีความคิดของคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ ก็ในเมื่อเขาเกิดมาต้องเป็นอาหารเรา เราก็อาจจะมีมุมมองว่าเราต้องขอบคุณเขานะที่เสียสละชีวิตเพื่อเป็นอาหารของเรา แต่ถ้าบางคนพิจารณาอีกก็จะได้อีกแง่มุมหนึ่งตรงที่ว่า ต่อไปนี้ฉันจะไม่เบียดเบียนฉันจะเลิกละทานเนื้อสัตว์ฉันจะเลิกทานเนื้อฉันสงสารเขาชีวิตใครใครก็รักนั่นแหละค่ะการพิจารณาเนี่ยมันจะทำให้เราได้เห็นอะไรบางอย่างที่ เราเนี่ยจะเข้าใจอะไรมากขึ้นทุกๆเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องอาหารโอเคเนาะ มาในเรื่องของเก้าดาบเนี่ยก่อนที่คุณจะเป็นผู้รู้ คุณจะต้องผ่านสถานการณ์ในเรื่องของอารมณ์และความรู้สึกที่มัน ปัญหาทุกอย่างเลยการทำยังไงถึงจะดับความเครียดได้เรานอนไม่หลับเราคิดมากเราเป็นคนที่ฝันร้ายเราเป็นคนที่แบบมีแต่พลังงานลบๆอยู่ในตัวเองหมดเลยเราจะทำยังไงถึงจะหลุดพ้นจากพลังงานนี้ได้ คุณจะต้องเจอมันก่อนนะคะ คุณจะต้องเจอพลังงานแบบนี้แล้วคุณจะต้องหลุดพ้นให้ได้คุณอาจจะต้องทำอะไร ในเรื่องของคำสอนในเรื่องของการทำสมาธิในเรื่องของการปล่อยวาง ทำยังไงก็ได้ให้ตัวเราเนี่ยไม่หมกมุ่นอยู่กับ สิ่งที่ทำให้เราเป็นทุกข์แล้วก็เครียดเราต้องปล่อยวางให้ได้ เช่นอันนี้ยกตัวอย่างเช่นสมมติว่า คุณมีเพื่อน แล้วเพื่อนของคุณเนี่ย ชอบนินทาคุณ ชอบเอาคุณไปพูดไม่ดีแล้วก็ชอบกดดันคุณชอบทำให้คุณมีแต่ความทุกข์ แล้วคุณก็รู้สึกว่า ถามกับตัวเองว่าทำไมเพื่อนคนนี้ ถึงชอบใส่ร้ายคุณถึงชอบนินทาคุณทำไมเขาไม่เข้าใจในตัวคุณคุณทุกข์เพราะว่าคุณรู้สึกว่าทำไมเขาเป็นคนแบบนี้ทำไมเขาถึงไม่เข้าใจคุณใช่ไหมคะคุณทุกข์ละแต่ทีนี้การปล่อยวางของคุณเนี่ยคุณอาจจะต้องปล่อยวางคุณอาจจะต้องคิดว่า คุณอาจจะทำได้หรือไม่ได้ไม่รู้นะแต่คุณจะต้องทำมันให้ได้เช่นวิธีคิดของคุณคุณอาจจะคิดว่า ก็เรื่องของเขาเขาอยากจะคิดอะไรเขาอยากจะมองเรายังไง ก็เรื่องของเขาแต่เรื่องของเราคือเราไม่จำเป็นที่จะต้องทุกข์เพราะว่าเราอยากให้เขาเข้าใจเราเขาจะไม่เข้าใจเราก็เรื่องของเขาประมาณนี้โอเคไหมเข้าใจเนาะ เราก็แค่อยู่กับตัวเองทำหน้าที่ของเราทำชีวิตของเราให้มันดีให้เจริญก้าวหน้าให้มีความสุขกับชีวิตไม่จำเป็นที่จะต้องไป เหมือนกับไปทุกข์ว่าทำไมเขาถึงไม่เข้าใจทำไมเขาถึงต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้กับเราปล่อยเขาไปค่ะนั่นคือชีวิตของเขานั่นคือเรื่องของเขาเขาจะไม่เข้าใจเราก็ต้องปล่อยวางก็แค่นั้นเอง แต่คุณจะทำมันได้ไหมถามว่ามันพูดง่ายนะมันคิดง่ายนะแต่บางทีเนี่ยการที่คุณจะต้องทำแบบนี้มันคือการฝึก เราต้องฝึกนะฝึกปล่อยวาง ฝึกแบบว่าก็เรื่องของเขาประมาณนี้ค่ะ เขาจะคิดอะไรก็เรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเรา ดูเหมือนง่ายใช่ไหม แต่ถ้าใครยังยึดติดอยู่เนี่ยคุณต้องฝึกนะคะ แล้วคุณจะหลุดพ้นจากสิ่งที่คุณคิดเครียดแล้วก็กังวลอะไรมากมายในชีวิตของคุณ ที่คุณกังวลเกี่ยวกับเรื่องของคนอื่นๆ ที่บางทีก็ไม่ใช่เรื่องของคุณนะคะ แต่มันอาจจะกังวลตรงที่ว่า คนอื่นเนี่ยมาเกี่ยวข้องกับชีวิตของคุณมาคิดแบบนั้นแบบนี้กับคุณ ถ้าคุณปล่อยวางได้ เราไม่สามารถควบคุมความคิดของคนอื่นที่คิดกับเราได้ แต่เราสามารถควบคุมตัวเองไม่ให้ไปรู้สึกกับความคิดของคนอื่นได้ โอเคนะ เราผ่านแล้วนะ ไพ่ Queen of Cups เนี่ย การที่คุณจะเป็นผู้รู้ใช่ไหมคะ อันนี้ต้องออกตัวนิดนึงนะว่า ตัวของผู้อ่านไพ่เองเนี่ย ก็ยังเป็นมนุษย์ธรรมดานะ <laughs> นะคะ เป็นมนุษย์ธรรมดา แต่เป็นแค่ผู้สื่อสารนะคะ ในเรื่องของการอ่านความหมายในหน้าไพ่ ไม่ได้ที่จะบังอาจที่จะ มาสอนหรือมาอะไรในเรื่องตรงนี้นะคะ เพียงแต่ว่าเราทำหัวข้อนี้ขึ้นมา แล้วก็อ่านตามพลังงานหน้าไพ่ เราคือผู้สื่อสารแทนไพ่นะคะ คุณต้องคิดแบบนี้นะ เราไม่ใช่ผู้วิเศษมาจากไหนนะ โอเค Queen of Cups นะคะ บ่งบอกถึง energy ของคุณที่เข้าใจชีวิต แล้วก็ เป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนที่มักจะเป็นผู้ให้ เป็นผู้ที่เข้าใจ เป็นคนที่แบบว่าเรียนรู้อยู่เสมอ ทั้งหมดเลยค่ะ เข้าใจพิจารณาเรียนรู้ แล้วก็ สามารถที่จะ เหมือนกับมีแนวทางดีๆให้กับผู้อื่นได้ด้วยเช่นกัน ให้เขาได้เป็นผู้รู้เช่นคุณนะคะ คุณจะไม่เป็นคนที่แบบ ไป สร้างความทุกข์ให้กับผู้อื่นอะ Queen of Cups นะ ไม่สร้างความทุกข์ให้กับคนอื่น คุณจะอยู่ในโลกส่วนตัวของคุณ บางทีคุณชอบเก็บตัวเงียบๆ เพื่อจะพิจารณาบางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะเข้าใจ วันหนึ่งคุณอาจจะมาอยู่ใน safe zone ของคุณ แล้วก็ไม่อยากที่จะยุ่งเกี่ยวกับใคร คุณอาจจะ อยากจะศึกษาหรืออยากจะมาทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับตัวของคุณเอง แล้วก็เพื่อประโยชน์สำหรับคนอื่นด้วยก็เช่นกันนะคะ หมายถึงเป็นคนที่อบอุ่นอะให้คำปรึกษา ให้คำแนะนำ ให้คำชี้แนะกับผู้อื่นได้ โดยที่ เราไม่ต้องคาดหวังว่าผู้อื่นนั้นนะคะ จะต้องมาแบบเข้าใจคุณ เมื่อคุณเข้าใจตรงนี้แล้วเนี่ย บางทีเราไม่จำเป็นที่จะต้องให้คนอื่นมาเข้าใจเราหรอกค่ะ เราอาจจะต้องเป็นคนคนหนึ่งนะคะ ที่เกิดมาเพื่อเข้าใจคนอื่น เพื่อเข้าใจ ชีวิต ที่มันเป็นไปจริงๆของมนุษย์ แล้วเราจะปรงได้ คุณจะต้องเป็นคนนี้นะคะ ถ้าคุณอยากเป็นผู้รู้นะคะ อ่ะ โอเค มาดูกันต่อนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ พลังงานของคุณที่จะต้องเป็นผู้รู้ผู้ตื่นและผู้เบิกบาน คุณได้ไพ่ The Fool ค่ะ Six of Swords เจ็ดถ้วย โอเคค่ะ เดี๋ยวเราต้องปิดกันนะคะ ห้าเหรียญ ไพ่ The Devil มองไม่ทันนะคะ เมื่อกี้เข้าไปในกล้องแล้ว เดี๋ยวเราต้อง <coughs> มาเซ็นเซอร์กันเนาะ แล้วก็ King of Cups Hierophant ว้าว ที่เราไม่ได้สับไพ่ตรงนี้ เพราะว่าบางทีเนี่ย พอไพ่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยปิดไม่ทันนะคะ <laughs> เราก็เลยต้องออกมาสับข้างนอกนะคะ แต่ก็ อันนี้ก็ต้องให้เข้าใจกันนิดนึงเนาะ เราอาจจะไม่ได้สับไพ่คุณเห็นตรงนี้ ก่อนหน้านี้เราก็สับไพ่ตรงนี้ แต่พอดึงไพ่ออกมาปุ๊บเนี่ย อย่างไพ่ใบนี้ยังหลบไม่ทันเลย เดี๋ยวก็ต้องมีการ มาแก้ไขเซ็นเซอร์กันนะคะ โอเค โอเค สำหรับแถวนี้นะคะ คุณเป็นผู้รู้แล้วใช่ไหม และไพ่แถวนี้คุณจะเป็นผู้ตื่น คุณจะเป็นผู้ตื่นนะ เมื่อคุณผ่าน step นี้มาแล้วนะคะ The Fool คืออะไรคะ ไพ่ใบนี้บ่งบอกเลยว่าคุณต้องฝึก สมาธิ ฝึกเรียนรู้ ฝึกกรรมฐาน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการฝึก ให้จิตคุณเนี่ยนิ่งเหมือนพระพุทธองค์ เริ่มการฝึกแล้ว เริ่มการปฏิบัติแล้ว นะคะคำสอนนะคะคำสอนของพระพุทธเจ้า ถามว่าการเริ่มต้นของคุณอ่ะอาจจะไม่ได้สำลิดผล ได้เลยในเร็ววัน คุณต้องใช้เวลานะ6ดาบคุณต้องใช้เวลาอย่างน้อยๆ มันจะเริ่มดีขึ้นใน6วัน ใน6เดือน ใน6ปี จริงๆ คุณจะสามารถทำมันได้นะคะ Seven of Cups คุณเชื่อไหมว่า ถ้าคุณฝึกผ่านไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็น6สัปดาห์6เดือน หลังจาก6เดือนไปแล้วเนี่ย สติของคุณสมาธิของคุณเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่แบบ เขาเรียกว่าคุณจะสามารถที่จะ อันนี้เป็นความเชื่อนะ คุณจะไปไหนก็ได้นะ คุณจะเอาสมาธิของคุณ คุณจะเอา จิตวิญญาณในร่างของคุณเนี่ย จิตของคุณเนี่ยที่ออกมาจากตัวของคุณเนี่ย คุณจะไปไหนก็ได้นะ คุณจะไปเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะไปเห็น ในเรื่องของความทุกข์ความสุข คุณจะได้ไปเห็นจิตใจเข้าใจความรู้สึกของคุณจริงๆที่คุณอยากจะรู้ สมมติว่าคุณอยากจะรู้ว่าคนคนนี้เขากำลังคิดแบบไหนอยู่ ทำไมชีวิตเขาถึงเป็นแบบนี้ เนี่ยคุณจะล่องลอยไปได้ทุกที่ที่คุณอยากจะไป คุณจะได้เห็นทุกอย่างทั้งเรื่องดีทั้งเรื่องไม่ดี แล้วคุณก็จะเข้าใจแบบนี่แหละมนุษย์ นะคะ จริงๆ นี่แหละมนุษย์ จิตของคุณจะล่องลอยแล้วคุณจะควบคุมจิตของคุณให้ไปรู้ให้ไปเห็นทุกอย่าง ไพ่ The Devil ขึ้นมาออกมาบอกว่า แล้วคุณจะต้องละนะคะ เหมือนพระพุทธเจ้าที่บางทีก็ต้องละหมดเลยละสมบัติสิ่งที่มีอยู่ เดี๋ยวคุณจะเป็นผู้พอคุณเป็นผู้รู้แล้วนี่คือผู้ตื่นคุณจะตื่นรู้ว่า สิ่งที่เรามีเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ยั่งยืนมันเป็นสิ่งที่ไม่จริงมันเป็นสิ่งที่ไม่แท้ วันหนึ่งเนี่ยมันก็สูญสลายไปหรือ วันหนึ่งเนี่ยไอ้สิ่งที่มีเนี่ยมันไม่ได้สูญสลายไปหรอกแต่วันหนึ่งเนี่ยร่างกายเรานี่แหละก็จะสูญสลายไป นะเราอ่านจากไพ่ไปนี้นะเดี๋ยวคุณจะละในเรื่องของความโลภได้ คุณจะมีแค่เท่าที่คุณจำเป็นจะต้องมีในชีวิต สิ่งที่จะต้องจำเป็นที่มีในชีวิต ที่คุณคิดว่ามันอะไรที่มันเป็นความจำเป็นในชีวิตของคุณนะคุณจะมีแค่นั้น สมมติอ่ะอันนี้สมมติให้คุณเห็นง่ายๆเลยนะ คุณจะมีรองเท้ากี่คู่คุณก็ใส่แค่วันละคู่จริงไหมอีก 3-4 คู่เป็น10 คู่คุณก็เก็บเอาไว้เดี๋ยวมันก็พังไม่ได้ใช้เพราะฉะนั้นเราจะมีทุกอย่างแค่พอดีเสื้อผ้าเราจะมีเต็มตู้เปิดไปโอ้โหเต็มตู้อัดแน่นเลยไม่รู้ใส่อะไรแต่เมื่อคุณพิจารณาดีๆแล้วคุณอาจจะมีเสื้อผ้าแค่ไม่กี่ชุดแค่ที่คุณรู้สึกว่า คุณใส่แล้วคุณสบาย คุณบางทีเนี่ย โอ้โหคุณน่ะอยากจะซื้อบ้านนะหลายหลังมากๆเลย3หลัง4หลังอุ้ยไว้เป็นทรัพย์สมบัติไว้เป็นทรัพย์สินสุดท้ายแล้วเมื่อคุณได้ตื่นรู้ความโลภของคุณก็จะหายไปคุณก็จะรู้สึกว่าคุณอยู่แค่ห้องสี่เหลี่ยมคอนโดเล็กๆห้องนึง แค่นี้คุณก็มีความสุขแล้วไม่เหนื่อยด้วย คุณมีรถหลายๆคัน คุณก็จะจอดทิ้งไว้มันก็เป็นอะไรก็ไม่รู้สุดท้ายแล้ว วันหนึ่งคุณก็ต้องจากมันไปคุณไม่สามารถที่จะเอามันไปได้คุณมีใช้แค่คันหนึ่งก็พออะไรแบบนี้คุณจะเข้าใจถึงสิ่งที่พอดีกับตัวคุณนะคะคุณจะละในเรื่องของความโลภได้นี่คือไพ่ใบนี้นะคะนี่คือคุณจะตื่นรู้ละ คุณ จะเป็นผู้ตื่นละคุณจะเป็นผู้ตื่นละอันนี้เขาเรียกว่าตื่นรู้ตื่นรู้แล้วนะ King of Cups คุณจะเริ่มฝึกตัวตนมากขึ้นคุณจะเริ่มเข้ามา หลงไหลในเรื่องของการฝึกคุณจะมีความสุขกับการที่คุณไม่ยึดติดคุณจะเข้าใจมันได้จริงๆนะคะว่าการที่คนเราจะมีความสุขได้จริงๆเนี่ยหนึ่งไม่ยึดติด ละทิ้งจากความโลภได้ แล้วก็เข้าใจชีวิตมนุษย์ เข้าใจว่าอ๋อมันก็แค่นี้นี่เองเกิดมาเพื่ออาศัยอยู่บนโลกใบนี้แล้ววันหนึ่งก็ดับไป เราจะทำอะไรเป็นประโยชน์ให้กับ โลกใบนี้ได้บ้างเราจะอยู่บนโลกใบนี้ได้อย่างไรให้มีความสุขอยู่กับสิ่งที่เราเป็นอยู่ยังไงให้เรามีความสุขให้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณก็จะฝึกคุณก็จะเข้าใจมันมากขึ้นและไพ่ใบนี้หมายถึงอะไรคะนี่คือไพ่พระนะ คุณจะได้เป็นผู้เบิกบาน เราสรุปให้คุณเลยนี่คือไพ่พระไพ่พระพุทธเจ้า คุณจะได้เป็น ถ้าคุณผ่านนะคะกระบวนการทั้งหมดนี้ที่เราได้อ่านไปทั้งหมดแล้วเนี่ยถ้าคุณฝึกได้สำเร็จคุณจะกลายเป็นผู้รู้ผู้ตื่นและผู้เบิกบานจริงๆคุณมีพลังงานนี้ ในตัวของคุณบ้างไหมในตอนนี้นะคะโอเคไหมนะคะ ก็น่าจะครบถ้วนแล้วนะสำหรับหัวข้อนี้นะคะโอเคค่ะ ที่จริงก็อยากจะมาเปิดพลังงานไพ่ Oracle ให้กับคุณนะคะ เราอยากจะรู้ว่าไพ่ Oracle สำรับนี้อยากจะสื่ออะไรบอกคุณบ้างนะคะที่คุณได้เข้ามา random นี้พลังงานในตัวของคุณค่ะ topic นี้นะคะคือต้องบอกว่า ผู้อ่านเองเนี่ยก็รู้สึกทึ่งมากๆเลยกับไพ่ที่ออกมา ทำให้ผู้อ่านได้สื่อสารได้บางสิ่งบางอย่างได้อย่างชัดเจนแล้วก็ตอนทำหัวข้อนี้นะก็มีความกังวลนะว่าเราจะอ่านได้ไหมเนาะ มันจะสูงเกินไปสำหรับผู้อ่านหรือเปล่าแต่พอเราเปิดไพ่มันจริงๆเนี่ยคุณดูนะตั้งแต่แถวแรกตั้งแต่ใบแรกที่เปิดมาจนถึงไพ่ใบสรุปใบนี้ ได้ไพ่พระน่ะได้ไพ่พระพุทธเจ้าอ่ะคุณว่า มันเป็นความรู้สึกที่ ปลื้มใจที่รู้สึกว่าเอ้ย เหมือนกับ ไงเดีย มีพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยอ่ะมาช่วยนำทางมาช่วยแบบ guideline ให้เราแบบว่าอ่านได้ตาม step มันรู้สึกแบบนี้จริงๆนะคะ โอเค ถ้าอยากบอกอะไรกับตัวตนของคุณบ้างนะคะ Enchanted ขอพลังงานนี้3ใบเนาะ Success สำหรับไพ่ใบนี้นะคะบอกถึงพลังงานในปัจจุบันของคุณว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยคุณเป็นคนที่มีพลังงานลึกลับมีพลังงานของความมหัศจรรย์แล้วก็มีพลังงานของการที่คุณอยากจะต้องเรียนรู้ชีวิตอีกมากมาย บางทีเนี่ยชีวิตของคุณเนี่ยคุณอาจจะยังไม่ได้เดินทางมาถึงตรงจุดนี้เพราะว่าคุณกำลังเรียกว่าบางคนเนี่ยอยู่ ในสภาวะของคำว่าอยากที่จะเรียนรู้เพื่อความสำเร็จในภายภาคหน้ายังไม่สามารถที่จะ บางคนเนี่ยยังไม่ได้เจอตรงนี้นะ แต่บางคนก็เจอแล้ว แต่บางคนที่เข้ามาฟัง random เนี้ย บางคนอาจจะกำลังรู้สึกสนุกกับชีวิต ยังหลงไหล คือทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณในปัจจุบันเนี่ย มันคือสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ในอนาคต เชื่อว่าสำหรับไพ่ใบนี้นะ คุณยังหลงมนต์เสน่ห์นะคะ ในเรื่องของความโลภ ในเรื่องของความอยากมี ในเรื่องของความอยากได้ คุณรู้สึกว่าชีวิต นี้นะคะ ยังมีอะไรที่ลึกลับและน่าค้นหาอีกมากมาย ซึ่งถามว่าผิดไหม ไม่ผิด นะคะ ไม่มีอะไรถูกแล้วก็ไม่มีอะไรผิด ทุกคน สามารถที่จะมีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิต ของตัวเองในแบบที่ตัวเองคิดว่า มันคือความสุขของเรา มันคุ้มค่าที่เราเกิดมาบนโลกใบนี้นะคะ แต่ทีนี้คือต้องบอกว่า วันหนึ่งคุณจะกลายเป็นคนคนนี้ เป็นคนที่คุณจะได้ตื่นรู้ว่า มีมากไปก็ เท่านั้น สุดท้ายแล้วคุณจะอนาคตนะ คุณจะได้เรียนรู้แล้วก็ตื่นรู้ตรงที่ว่าที่เราได้พูดไปแล้วว่า ความพอดีมันอยู่ตรงไหน แต่คุณกำลังมีความสุขอยู่กับตรงนี้ คุณจงใช้ความสุขนั้นให้พอ ไม่ได้มองว่ามันเป็นอะไรที่ผิดนะคะ มันคือสิ่งที่คุณจะต้องเรียนรู้ในวันนี้ แล้ววันข้างหน้าคุณจะเข้าใจแล้วคุณจะปล่อยวางแล้วคุณจะปลงเป็น ถ้าคุณไม่ได้อยู่ในโลกของความลุ่มหลง หรือโลกแห่งความสุขที่มันเป็นภาพมายามาก่อน คุณก็จะไม่มีทางเข้าใจคำว่าปล่อยวาง แล้วก็มีคำว่าเพียงพอ คุณต้องผ่านตรงจุดนั้นมาก่อน ตอนนี้ชีวิตของคนบางคนกำลังมีความสุข อยู่ในมนต์เสน่ห์ของโลกมายา ใช้มันให้เต็มที่นะคะ วันหนึ่งถ้าเราได้เจออุปสรรคและปัญหาเนี่ย มันจะทำให้คุณค่อยๆเรียนรู้ ทำให้คุณ ค่อยๆได้ปล่อยวางนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้คะบ่งบอกถึงในเรื่องของความสำเร็จในชีวิต บางคนเนี่ยเดินทางมาถึงจุดหนึ่งที่สำเร็จมากๆแล้ว บางครั้งคนเราสำเร็จสูงสุดแล้วเนี่ย เหมือนมหาเศรษฐีบางคนเนี่ยเป็นเศรษฐีระดับโลกเนี่ย บางทีเขาสำเร็จหมดแล้วเนาะ มีเงินมีทอง มีทุกสิ่งทุกอย่าง มีเงินมากมายก่ายกองเป็นร้อยล้านพันล้าน เป็นหมื่นล้าน เป็นแสนล้าน สุดท้ายแล้วเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะเอาเงินเนี่ยไปไหน บางคนก็มาอยู่ในจุดที่คุณเรียกตัวเองว่ามันหมด passion ละ สุดท้ายแล้วคุณก็อาจจะมีทรัพย์สินที่คุณมีอยู่เงินทองที่คุณมีอยู่ คุณอาจจะมองว่าคุณจะสร้างประโยชน์อะไรกลับคืนสู่ประเทศนี้สู่โลกใบนี้ได้บ้าง คุณกำลังอาจจะคิดที่จะทำในเรื่องของสาธารณประโยชน์อยู่ก็ได้ในตอนนี้ เพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะได้ตื่นรู้ในตรงจุดนี้แล้วก็ได้นะคะ บางคนก็อาจจะกำลังอยู่ในตรงจุดนี้ว่าเราจะตอบแทนแผ่นดิน เราจะตอบแทนโลกใบนี้ได้อย่างไร ตอนนี้เราไม่ต้องการ คือมันมีมากพอแล้ว บางคนก็มาถึงจุดนี้แล้วนะจริงๆ และสำหรับบางคนนะคะ ตรงจุดนี้เหมือนไพ่เรียงกันมาเรียงกันมานะ อาจจะเป็นตัวคุณในวันนี้ แล้วคุณจะกลายเป็นคนหนึ่งในวันนี้ แล้วคุณก็จะกลายเป็นคนหนึ่งในวันนี้ แล้ววันหนึ่งนะคะ คุณก็จะเข้าใจว่าบางคนอาจจะมาถึงตรงจุดนี้แล้วก็ได้ตรงที่ว่าสุดท้ายแล้วคุณก็ชีวิตของคุณก็กลับคืนสู่ธรรมชาติ คุณสังเกตไหมเวลาที่คนเราเนี่ยสำเร็จมากมายแล้วมหาศาลนู่นนี่นั่นแล้ว สุดท้ายแล้วคุณก็ไม่อยากอยู่ในเมืองที่มันแออัด สุดท้ายแล้วคุณก็อยากจะกลับไปอยู่ธรรมชาติ อยากไปอยู่กับความสงบ นั่นแหละคือชีวิต เรียกว่าธรรมดาของชีวิตมนุษย์นะคะ ประมาณนั้น วันหนึ่งเมื่อคุณกลับเข้ามาสู่ธรรมชาติแล้วเนี่ย คุณอาจจะได้เรียนรู้ผ่านทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดนี้ คุณอาจจะกลายได้เป็นผู้เบิกบาน ผู้ตื่น ผู้รู้ ผู้ตื่น แล้วก็ผู้เบิกบาน วันหนึ่งถ้าชีวิตของคุณกลับคืนสู่ธรรมชาติที่เป็นธรรมชาติโดยแท้จริงเนี่ย คุณจะรู้สึกว่าคุณเป็นผู้เบิกบานจริงๆนะคะ โอเคค่ะ นี่คือพลังงานของคุณนะคะ พลังงานของผู้รู้ผู้ตื่นแล้วก็ผู้เบิกบานสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการดูดวงส่วนตัวก็แอดไลน์มาได้ค่ะ รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์และขอบคุณสำหรับ Super Thanks ค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ